สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องจีด้า Channel ค่ะสำหรับคลิปนี้จะพามาทำขนมไทย ขนมเทียนไส้เค็มค่ะ ขนมเทียนเป็นขนมที่คนไทยนิยมนำมาทำในช่วงเทศกาลบุญต่างๆค่ะ เราจะมาดูส่วนผสมกันนะคะ ส่วนผสมประกอบด้วยถั่วเหลืองนึ่งบด กระเทียม ต้นหอมซอย น้ำตาลอ้อย น้ำตาลมะพร้าว หอมแดงซอย เกลือ น้ำมันพืช รากผักชี และพริกไทยเม็ดค่ะ เราจะมาทำส่วนผสมสำคัญกันค่ะ สามเกลอนะคะ ประกอบด้วยรากผักชี กระเทียม พริกไทยเม็ดนะคะ สามส่วนนี้เราจะมาตำรวมกันค่ะ เราจะมาเตรียมในส่วนของไส้เค็มกันเลยนะคะนำกระทะตั้งไฟนะคะ ใส่น้ำมันลงไป พอน้ำมันเริ่มเดือดนะคะนำส่วนของสามเกลอลงไปเจียวให้หอมเลยนะคะ หลังจากนั้นก็จะใส่หอมแดงลงไปค่ะ ผัดให้เข้ากันนะคะ ให้หอมแดงอ่อนตัวนิ่มนะคะ หลังจากนั้นนะคะจะใส่ส่วนของน้ำตาลลงไป ก็ประกอบด้วยน้ำตาลมะพร้าว น้ำตาลอ้อยนะคะ ผัดให้เข้ากันจนน้ำตาลละลายเข้ากันดีค่ะ เมื่อน้ำตาลละลายเข้ากันดีแล้วนะคะ เราจะใส่ถั่วเหลืองที่เราบดนะคะ ลงไปตามด้วยเกลือต้นหอม ผัดให้เข้ากัน ผัดไปเรื่อยๆนะคะ โดยใช้ไฟอ่อนนะคะ ผัดจนส่วนของถั่วเหลืองนะคะ เริ่มเหนียวเป็นก้อนนะคะ ผัดถั่วเหลืองได้ที่แล้วนะคะทำการพักถั่วเหลืองให้เย็น หลังจากนั้นเราจะไปทำส่วนผสมของแป้งกันค่ะ ในส่วนของแป้งนะคะ ที่เราใช้ทำขนมเทียนไส้เค็ม ก็จะประกอบด้วยส่วนของแป้งข้าวเหนียว น้ำเปล่า น้ำตาลมะพร้าว นมสดจืดนะคะ เราจะมาเริ่มทำส่วนผสมส่วนของแป้งกันเลยค่ะนำแป้งใส่ภาชนะนะคะ หลังจากนั้นก็ทยอยเทนมสดลงไป ในขณะที่ทำการเทนมเราทำการนวดแป้งไปด้วยนะคะทำไปเรื่อยๆจนส่วนของกะทิใส่จนหมด หลังจากนั้นก็จะทำการเติมส่วนของน้ำตาลมะพร้าวนะคะนวดน้ำตาลมะพร้าวเข้ากับแป้ง แล้วก็ทยอยเทส่วนของน้ำเปล่าลงไปทำการนวดแป้งไปเรื่อยๆจนส่วนของแป้งไม่ติดมือไม่ติดภาชนะ หลังจากนั้นจะทำการพักแป้งไว้สี่ชั่วโมงนะคะ เราพักแป้งเพื่อให้แป้งมีความนุ่มขึ้นนะคะ ในช่วงที่เราทำการพักแป้งกันนะคะ เราจะมาเตรียมส่วนของใบตองกันค่ะ ใบตองที่ใช้จะมีสองขนาดนะคะ ขนาดเล็ก เจ็ดจุดห้า นิ้ว แล้วก็ขนาดใหญ่ความกว้างอยู่ที่ประมาณ หกจุดห้า นิ้ว ก่อนนำใบตองมาใช้งานจะต้องทำการทำความสะอาดก่อนนะคะ เราใช้ผ้าชุบน้ำพอหมาดๆทำการเช็ดใบตองทั้งสองด้าน หลังจากนั้นนำกรรไกรมาตัดนะคะ ในส่วนของขอบ ในส่วนของด้านที่เป็นโคนแล้วก็ส่วนปลายนะคะ ตัดใบตองให้ขอบใบตองลงปลายนะคะ เป็นมุมแหลมทั้งสองด้านเลยนะคะ เราจะมาปั้นไส้เค็มกันนะคะนำไส้เค็มที่พักไว้นะคะนำมาปั้นทำให้เป็นก้อนกลมนะคะ ขนาดตามชอบเลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะจะมาปั้นในส่วนของแป้ง ถ้าขนาดของแป้งปั้นเป็นก้อนกลมใหญ่กว่าไส้เล็กน้อยนะคะทำไปเรื่อยๆจนหมดค่ะ เราจะมาทำการใส่ไส้ขนมกันนะคะ ให้เตรียมภาชนะนะคะ แล้วก็น้ำมันเนี่ยทาบนภาชนะให้จนทั่วนะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้แป้งติดภาชนะ หยิบแป้งมาทีละก้อนนะคะ กดแป้งให้แบน หลังจากนั้นก็นำไส้นะคะ มาวางบนแป้งนะคะ แล้วก็เราทำการหุ้มแป้งให้มิด แล้ววางในภาชนะที่เราทาน้ำมันไว้นะคะ ในการห่อขนมนะคะ จะนำใบตองสองใบ เป็นใบเล็กกับใบใหญ่นะคะหันด้านบนเข้าหากันนะคะ แล้วก็นำส่วนของน้ำมันมาทาบริเวณใบตองด้านบนให้ทั่วนะคะ หลังจากทาน้ำมันเรียบร้อยแล้วนะคะ จับใบตองเข้าหากัน ดันใบตองให้เป็นรูปกรวยด้านล่างนะคะ แล้วก็ทำการตักขนมมาทีละก้อนนะคะ ที่การห่อก็คือใช้มือดันในส่วนของด้านหน้านะคะ แล้วก็ตามด้วยด้านซ้ายนะคะ ขวานะคะ ดันพับเข้าไปเหมือนกันให้วางทับกันนะคะ ถ้ามีส่วนเกินบริเวณตรงขอบให้ให้ใช้กรรไกรนะคะ ตัดให้เสมอกัน หลังจากนั้นก็ทำการพับปลายขนม แล้วก็ใส่ปลายขนมยัดเข้าตรงกลางที่เป็นช่องระหว่างใบตองนะคะ ค่ะนำขนมที่ทำการห่อเรียบร้อยนะคะ วางในซึ้งแล้วก็จะมีเบ็ดเศษใบตองที่เหลือจากการตัดนะคะ ไม่ต้องทิ้งนะคะ เราจะวางไว้ด้านบนเพื่อไม่ให้ขนมลอยนะคะ ในขณะทำการนึ่งนะ ในการนึ่งขนมนะคะทำการต้มน้ำให้เดือด แล้วก็นำขนมที่เราเตรียมไว้นะคะ วางลงไปแล้วก็ทำการนึ่งไปประมาณ สี่สิบ นาทีนะคะ เมื่อนึ่งขนมนะคะได้ครบตามเวลาที่กำหนดแล้ว เราจะมาดูขนมกันนะคะ แรกนะคะนำใบตองที่เราปิดหน้าขนมนะคะก่อนนะ หลังจากนั้นเราก็จะมาดูว่าขนมยังอยู่ในรูปทรงเดิมไหม ขนมยังนิ่งรูปทรงเดิมนะคะ ไม่มีหลุดทรงเลยเห็นไหมคะ ลองทำดูนะ เราจะมาเปิดดูขนมกันนะคะ ขนมเทียนไส้เค็มนะคะไส้แน่นๆนะคะ รูปทรงสวยงาม รสชาติอร่อยๆนะคะ ลองทำทานดูนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ